เอาสตรอเบอรี่ออกมาให้อันนึงนะคะ เอาออกมาจากในบ้านนะคะ ให้เด็กๆข้างนอกเขาได้มุดได้นอนกันนะคะ ก็เขาก็ชอบเหมือนกันนะคะ ดู เข้าไปมุดเข้าไปนอนก่อนเพื่อนเลยใครน่ะ พอตกกลางคืนมา ก็เข้าไปนอนกันสองค่ะ สองตัว เอ้ย อุ่นไหม อุ่นไหม เจ้าสัวกับเจ้านาง นอนอยู่ในนั้นลูก อย่าออกมา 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 อยู่ในนั้นนะ เสียงอะไร อย่าออกมา อยู่ในนั้นนะลูก อุ่นมากเลย ใครนอนอยู่ตรงนั้น โอ้ เจ้าขุนนอนอยู่ตรงนั้น เจ้าสัว เจ้านางอยู่ในนี้นะคะ อยู่ในสตรอเบอรี่ค่ะ อุ่นมากเลยค่ะ <laughs> เอาแบ่งมาให้อันนึง อยู่ในบ้านอันนึง ชอบมากเลยเหรอลูก อุ้ย นี่ได้อีกสักสองอันนี่ เอามาใส่ช่องนี้กับช่องนี้ ให้พวกเขาได้มุดกัน ถ้าได้มีอีกสองอันนี้ เอาใส่ช่องนี้ค่ะ ช่องนี้แล้วก็อีกช่องนี้ ได้มุดนอนกันนะลูกเนาะ นี่คุณยายหมอส่งมาให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อะไรนี่ กองกันเลย อะไรนี่ สามตัว สามตัวนอนกองเบียดเลย <laughs> โอ้ย มันปลากระป๋องเลยนะ ดูดิ เจ้านายมานอนแล้ว มาลูกมา เจ้านายมานอนแล้วลูกมา นอนมา เจ้านายมา มานอนแล้วลูก นอนกันแล้วนี่ นอนแล้ว หนูนอนชมวิวหนูหน้าบ้านหนู ดูพี่ขาวกับน้องนอนอยู่หน้าบ้านนู่น ตรงนั้น อุ่นไหมคะ เจ้านางกับเจ้าสัว โอ้ อันนี้ใคร เจ้าขุน หนูดา หนูดำ หนูดี พี่ขาว โอ้โห นอนเหรอลูก นอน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  นอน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  เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนมาไว้ในนี้ละ ไม่งั้น โอ้ หมาทำลายหมด ตรงนี้จะมีแสงแดดมาอยู่นะคะ ต้นไผ่เงินนะคะ ที่แม่น้อยไปซื้อมาวันนี้มาแบ่งกันนะคะ นุกให้แม่น้อยไปซื้อมาแล้วก็มาแบ่งกันเอามาปลูกให้เด็กๆนะคะ นี่ในกรงนี้กรงของบัวขาวนี่ตอนเช้าแสงแดดจะมานี่นานเหมือนกันนะคะ จะเจอแสงแดด แต่บัวขาวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยู่ในกรงแล้วค่ะ มันจำเป็นนะคะ เพราะว่า ถ้าถึงฤดูร้อนจริงๆ ถ้ามันตากแดดมากๆมันก็ตายนะคะ แดดฤดูร้อนเนี่ย ให้อยู่ในนี้ก่อน เด็กเด็กได้กินแล้วเขามีความสุขนะคะ ถ้าเขาไม่มีกินนี่ มันก็ไม่ดีนะคะ เขาดูเขาเครียดมากนะคะ อยู่ในกรงนะคะ นี่นะคะ ไผ่เงินนะคะ เขาจะกัด เขาจะกัด ของขวัญที่เบื้องบนส่งมาให้นะคะ โอ้โห เยอะมาก มาแบบ ตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะ หนูดากับหนูดี พอหนูดากับหนูดีมา หนูดำลูกของแม่ดำก็มาอีกนะคะ เห็นเพื่อนเขาหลบพลุแล้วค่ะวันนั้นเขาหลบพลุวันปีใหม่เขาก็หลบเข้ามาในนี้เลย แล้วเขาก็มีเพื่อนหนูดีกับหนูดาชายเย็นเขาก็ไม่ออกไปเลยค่ะเขาก็อยู่นี่เลย นี่ก็เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ที่เบื้องบนส่งมาให้นะคะ โอ้ ถ้าใคร <laughs> ไม่เป็นนกก็ คงไม่เข้าใจค่ะ คิดหนักเหมือนกัน ตัวเมียทั้งหมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ